ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับการตามหาจี้เครื่องรางใหม่นะฮะก็เป็นจี้หมวกแล้วก็เป็น มันเป็นหลุมดำแต่ทำไมมันเป็นอวกาศวะ มันเป็นเรืออวกาศก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมมาก็ไปดูกันนะครับผม ก็เป็นหมวกคาร์บอนสวิตช์นะครับแล้วก็ยานอวกาศคาร์บอนดับเบิลวิงนะครับ skill ก็คือ ของหมวกคาร์บอนนะครับแล้วก็เป็น limited หมวกคาร์บอนนะครับก็เพิ่มความแม่นยำของการทอยเต๋านะครับ 55% แล้วก็บวกคู่คี่ไปอีก 10% เป็น 65% โอ้โห อันนี้ถือว่าเยอะสุดในคุมเต่าเลยไหม 55% นะครับผม โอ้โหก็ดีนะฮะก็ดีนะครับผมแล้วก็เมื่อทอยเต๋านะครับมีโอกาส 65% เลือกหน้าหลังแล้วทอยอันนี้ก็ ง่ายๆนะครับตระกูลสวิตนะครับผมแต่ว่า อย่างที่บอกครับมัน ไม่มีอะไรมาคุ้มกันเลยจริงๆนะครับก็ถ้าใครที่ เล่นสายที่มีคุ้มกันอยู่แล้วนะครับผมก็เล่นได้นะ มันก็พอเล่นได้นะครับผมอย่าง ถ้าคิดง่ายๆนะ เดี๋ยวนะตัวนี้นะฮะ ขอดูก่อน มันจะมี เดี๋ยวนะ นี่ไง จูนี่นะครับผมอีโวจูนี่ตำนานจูนี่ตัวนี้เนี่ยมีป้องกันในตัวนะครับผมแล้วก็แต่จริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันใส่หมัดแมวไงจริงๆก็เปลี่ยนไปใส่จี้อื่นก็ได้ไงมันเปลี่ยนไปใส่จี้อื่นก็ได้นะครับผมว่า เอ้ยก็เป็นจี้ที่ผมว่าพอเล่นได้นะครับ มีตัวละครหลายๆตัวที่แบบว่ามีจี้ป้องกันในตัวเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นจี้ที่ผมว่าทำไว้ก็น่าจะดีนะ มา แล้วก็นี่มีจี้ <laughs> แฟนสาวฮีโร่อวกาศเดี๋ยวค่อยไปดู skill มันนะครับผมอันนี้เป็นจี้ฟรีนะครับ ยานคาร์บอนนะครับผมอีกอันนึงก็จะเป็นยานอวกาศคาร์บอนดับเบิลวิงนะครับ skill ก็คือเมื่อตกไปยัง landmark หรืออัปเกรดเป็น landmark มีโอกาส 80% ติดตั้งหลุมดำนะครับเพิ่มโอกาส double 32% โอ้เยอะอยู่นะแล้วก็เมื่อทอยเต่า double ครบ3ครั้งใน1 turn มีโอกาส 85% ย้ายไปยังพื้นที่เกาะร้างทันทีถุยไม่ใช่ นะครับย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะครับก็ ปกติมันก็นะ ย้ายไปเกาะร้างนะครับก็ค่อยว่ากันนะครับอ่ะแล้วก็แฟนสาวฮีโร่ที่ไปอวกาศ <laughs> skill นะครับมีโอกาส 45% ยกเว้นค่าผ่านทางไปยังพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเมื่อไปตก 45% อ่ะเยอะนะ แล้วก็เมื่อตกไปยังพื้นที่ของฉันนะครับผมเพิ่มค่าผ่านทาง2เท่าหลังจากนั้นเลือกไปยัง ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะครับ คือแม่งเป็นจี้ฟรีอ่ะยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการน่ะ โอ้โห อันนี้นี่เอาไปใส่กับพวกตระกูลอนุบิสได้เลยนะ แล้วก็หมวก limited อ๋อ ต้องปิด limited เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ติด limited ทั้ง2ตัวก็คือไม่ได้เพชรนะครับผมจะปิดแบบธรรมดาก็ไม่ได้นะฮะ โอเค ไม่มีอะไรใช่ไหมอ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะเอาจี้นะครับผมหมวกคาร์บอนสวิตนะครับ เราต้องใช้ super missile นะครับ 4 ชิ้นนะครับผม ยานอวกาศสวิตก็ใช้ super missile นะครับ แล้วก็มีจี้ 3 จี้นะครับ กลับมาให้ทำนะครับ ก็จะมีบอททาสีกำแพงเหล็กนะครับ โดนก๊อปปี้การเดียนนะครับ แล้วก็โล่พิทักษ์ราชาเนรเทศ โอ้โห โอ้โห คือพวกนี้อ่ะ <laughs> พวกนี้แม่งไม่ได้มาแบบ dark เลยนะ มันไม่ได้กลับมาแบบ dark อ่ะ มันกลับมาแบบธรรมดา โอ้โห แม่งไม่น่าสนเลยอ่ะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นจี้แบบ limited นะครับผมก็ใครที่อยากทำก็จัดไปนะครับ โอเค สำหรับผมนะฮะ ผมจะเอาตัวหมวกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะหมดสักเท่าไหร่นะครับผมมา ขอเปลี่ยนภาษาก่อนแล้วกันนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เลยนะ เปลี่ยนสดเลย ปกติผมจะไปสุ่มอินโดนะ ก็ไม่รู้ว่าอินโดมันจะอวยหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ ปั๊บปั๊บ ผมว่ามันก็เป็นจี้ที่พอเล่นได้นะสำหรับหลายๆตัวละครบางตัวละครแบบมีจี้ป้องกันอยู่แล้วนะครับผมก็ เป็นตัวหนึ่งที่เล่นได้นะถ้าไม่ติดว่าแบบใส่พวกตระกูลแบบ หมัดแมวเหมียวนะครับผมคือเอาให้ช่องอยากจะให้ช่องมันว่างอ่ะอยากจะให้ช่องมันว่างมันก็เล่นได้นะครับผมอ่ะ ใช้อย่างละ4ใช่ไหม A บวก2นะครับแล้วก็ A 3นะครับตามสูตรนะ A บวกไม่ออกเลย A บวกไม่ออกเลยโอ้โหจี้ข้างหลัง อีเวนต์ไม่ออกเลยเฮ้ย อ่ะมาเริ่มที่337นะครับผม337ก็จะหมดเท่าไหร่นะครับA บวก ผมว่าแม่งล็อกแน่เลย คือมันก็เป็นจี้ที่จริงๆเอาไว้เล่นได้นะครับตัวนี้เนี่ยผมจริงผมตั้งใจจะเอามาไว้เก็บแจนะครับเพราะว่าผมจะเอาไก่ไว้เก็บแจไงผมยังไม่มีหมวกนะฮะ เอ้ย เอ้ย A บวกมาแล้วหนึ่งนะฮะกล้องส่องมาแล้ว ว่าแต่ A มันไม่มีของฟรีเลยเหรอ อย่าบอกนะว่าผมโดนล็อก A อ่ะ เพราะมันไม่ออกเลยเนี่ยเห็นไหม เอ้ย ตัวนี้มา 700แรกผ่านไปนะครับได้ A มา1ชิ้นนะฮะ ได้ A บวก A บวก1นะครับผม A บวกมา1ชิ้นนะครับ แล้วก็ A 1ชิ้นนะครับผมขาดอีกโคตรเยอะเลยอะ แต่อย่างน้อยๆมันก็ออกนะ แป๊บหนึ่งนะฮะ อย่างน้อยมันก็ออกให้ผมอะ มา 700 ผ่านไปนะครับ โอ้โห จี้ทองไม่ลุ้นเลยฮะ โอ้โห ดูดิ กล่อง A บวกมา3กล่องอะ แต่ไม่ออกเลยอะ A ออก A ออกเรื่อยๆนะฮะ โอ้โห ฮึบ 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 เอ๊ะ มันเอาไปอัปเกรดได้หรือเปล่าเนาะ เฮ้ย ไม่ออกแล้วว่ะ มันเงียบไปเลยอะครับ ฮึบ โอ้โห ไม่ออกเว้ย โอ้โห เป็น 1,000 ที่ศูนย์เปล่ามาก เอ้า ได้ของฟรีว่ะ ไม่ได้จากของฟรีเฉยเลยเว้ย มา เดี๋ยวไปดูก่อน ก็ไปแลกไว้ก่อนนะครับ มันก็ใช้อย่างละ ขาดอีก6ใช่ไหม เอ้า เฮ้ย ได้จากของฟรี2อันว่ะ อะไรครับเนี่ย อ่ะ มานะครับ ก็ขาด A บวกอีก 5 ชิ้นนะครับ 5 ชิ้น โอเค มา ฮึบ A ก็ออกเรื่อยๆนะฮะ ฮึบ ไม่ออกเว้ย เอา A บวกออกนะฮะ เฮ้ย ก็ออกไหลๆอยู่นะตอนนี้นะครับผม ขาดอีก4ชิ้นเองอะ ฮึบ เอาไม่มีเลยครับผมตอนนี้ เอาโอ้โห ถึงขนาดจี้เต็มอ่ะ ตอนนี้ขาดอีก4ชิ้นครับผม ใช่หรือเปล่า ใช่ไหม ฮึบ ของฟรีอ่ะ ขอสักอันไหม โอ้โห นิ่งไปเลยว่ะ เฮ้ย แต่ก็ออกเรื่อยๆอยู่นะ 2,700 นะครับ ตอนนี้มาได้ครึ่งทางนะฮะ ออกจากของฟรี2นะครับ แล้วก็สุ่ม2ก็โอเคอยู่นะ โอ้โห นิ่งไปเลยว่ะเฮ้ย ปึ๊บ เอาละไปแลกไว้นะครับ โอ้แต่ A บวกก็ไม่ค่อยออกนะเนี่ย ปึ๊บ ขายทิ้งครับ ไม่งั้นมันแน่นเกินไปนะครับ ปึ๊บ เอาละ ตัว A ก็ออกเรื่อยๆนะฮะ แต่ยังไงที่ A บวกมันก็ต้องออกยากสุดอะวะ อ่ะ มาอีกหนึ่งเว้ย เฮ้ย มันออกหลายๆนะเนี่ย เอ้า มาอีกว่ะ เฮ้ย มันจะอวยอะไรขนาดนี้เว้ย มาอีกไหม โอ้ นึกว่าจะมาอีกนะฮะ อีก2อันนะครับผม อีก2อันก็จะปิดเว้นละ โอ้ ตัว A มานะฮะ โอเค A น่าจะครบแล้วมั้งผมว่า แล้วที่สำคัญคือปิดธรรมดาแม่งไม่ได้เพชรด้วยนะครับ ต้องไปปิดแบบ limited นะฮะ แต่ปิดธรรมดาได้แสงหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ น่าจะได้แสงนะฮะ ฮึบ โอ้โห โอเค A เกิน 100% แล้ว เอ้า มาอีกว่ะ เฮ้ย พันนี้แม่งออกมาเพียบเลย ขาดอีกอันเดียวครับ อันเดียวเอง อะไรมันจะอวยขนาดนี้วะ นึกว่าจะออกมาแหม มา ฮึบ เอาไม่ออกเว้ย ขาดอันเดียวครับผมตอนนี้ A บวกครับผมขาด A บวก1ชิ้นเท่านั้นนะฮะ เอาเว้ย เฮ้ยมันมาว่ะ ของมันดีว่ะ ของเขาดีจริงว่ะ ฮึบสุ่มภาษาอินโดนะฮะ ฮึบ เอ้าเรียบร้อย อะไรวะเนี่ย ไอ้ที่ปิดไม่ถึง 4,000 เพชรอะครับผม เอ้าเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยเลย โอ้นี่ถ้าได้ออฟเบิลนะบอกเลยโอ้โคตรสุด ฮึบ ออฟคืนค่าผ่านทางนะครับผมโอเค นี่เลยนะครับจริงๆผมก็ตั้งใจว่าเนี่ยผมจะเอามาใส่ไว้กับตัวนี้นะครับ ฮึบ ฮึบ มันรับอย่างอื่นได้ไหม รู้สึกจะรับแสงนี่ไง ถ้าเกิดว่าได้มาก็ได้แสงนะฮะ ฮึบ ลองดูก่อนว่ามันมีแสงอะไรบ้าง รวม ฮึบ ป้องกัน 45 40% ตัด ฮะ 25% เหรอ เฮ้ย ค่าผ่านทางเมืองคูณปะเนี่ย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าถ้าใช่ก็ต้องทำแล้วนะ ถ้าใช่ก็ต้องทำแล้วนะ คือหมวกเนี่ยจริงๆผมก็กะว่าผมจะทำทุกตัวอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่า เฮ้ยขอมาดูก่อนนี้ยังไม่ได้ดูเลย <laughs> ยังไม่ได้ดูเลยครับผม จะมีคาร์บอนแสงแห่งเกียรติยศแล้วก็คาร์บอนแสงเฮเอ้ยอย่าบอกนะว่า2อันน่ะ เอาเว้ยเฮ้ย ดูก่อน ก็มีป้องกันนะครับคืนค่าก่อสร้างเมื่อถึงพื้นที่ของฉัน 25% ล็อกค่าผ่านทางคูณ ยึดเค มาดิครับ รออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้อัปเกรดก่อนฮะอัปเกรดไปเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมได้ใส่แน่ๆ ตัวนี้ไปเลย มา เฮ้ย ฮึบฮึบ ใส่ไปเลยครับ ยัดรัวๆ เก็บไปเลย ส่วนนี้เนี่ย ผมจะใส่กับ มันจะเป็นอะไรไปได้นอกจากรองเท้า เดี๋ยวนะ แล้วรองเท้าผมเอาอะไร โอ้โห รองเท้ากูออฟตัด <laughs> รองเท้ากูออฟตัด 85 เดี๋ยวนะ มีอะไรไหม นี่ไหม นี่ไหม โดนก๊อปปี้แม่เหล็กอะ เฮ้ย โดนก๊อปปี้แม่เหล็กก็น่าสนนะ จัดดิครับ รออะไรอ่ะ ก็คือที่ผมเลือกตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมเล็ง2อันนะครับ ไม่ ตัดก็ค่าผ่านทางเมืองคูณอ่ะ คือออกอะไรก็ได้นะครับ 2อันนี้ กูกลัว 40% คืนค่าก่อสร้างที่ผายเลย เดี๋ยวขอไปดูเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ขอไปดูเปอร์เซ็นต์ก่อน มันน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ออก บอกหรือเปล่า มันไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกอะ ใช่ไหม มันดูยังไงวะ จำไม่ได้ละ ช่างมัน กดดิครับ รออะไรอะ ข้าผ่านทาง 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 โอ้โห ป้องกัน <laughs> โอ้โห ถ้ารวมได้ป้องกันอย่างนี้ ก็ใส่อาร์คชิวคู่ไปเลยดิครับ รออะไรอ่ะ <laughs> โอเค ก็ถือว่าไม่เฟลมากนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ นะครับ ผมก็ตั้งใจเอามาใส่คู่กันนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้รีวิวนะครับผม เพราะว่าไอ้หมวกเนี่ยความสามารถมันก็ง่ายๆเลยอ่ะ คือคุมเต๋าอ่ะ คุมเต๋ากับเลือกทอยหน้าหลังนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม แต่ว่า ไม่แน่อาจจะไปสุ่มหา เอาค่าผ่านทางเมืองคูณมันข้องใจเว้ย จริงๆอ่ะมันก็มีขายนะครับผม มันมีขายนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าราคามันเท่าไหร่ ถ้าใครที่ไม่อยากเสีย โอ้ นี่ไง มี 1,900 นะครับ ใครที่อยากจะเปลี่ยนนะฮะ ใครที่อยากจะเอา 1,990 เพชรนะครับ ไปแลก 100 เพชรก็จัดไป นะครับผม อ่ะ แล้วก็มีแสงมาขายล็อกค่าผ่านทางเมืองคูณ 35% นะครับ 179 บาทนะครับผม เฮ้ย ก็โอเคนะ ก็โอเคนะครับผม เพราะว่า ถ้าเป็นแสงล็อกค่าผ่านทางเมืองคูณตัวนี้ก็น่าจะใช่ไหม น่าจะ 99 บาท หรือเปล่า ไม่รู้ ไอ้บอกว่าไม่มีขายในนี้ มีขายในไหนวะ อ๋อ น่าจะไม่ได้ขายแล้ว น่าจะไม่ได้ขายแล้วนะฮะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ มิน่าล่ะ คือตัวละครซูเปอร์บูมน้องป่องแป้งมันมีมาขายเลยนี่หว่า โอ้ มีหน้าล่ะ ทำไมเห็นมีหลายคนแม่งมีกันแล้ว อ๋อ นึกไม่ได้ดูเลย <laughs> ไม่ได้เข้ามาดูเลย โอเค นะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการตามหาตัวหมวกคาร์บอนนะครับ ใช่ไหมมันคือหมวกคาร์บอนใช่ไหม หมวกคาร์บอนสวิตนะครับ ก็ โดนไปทั้งหมดไม่ถึง 4,000 เพชรอะโคตรถูกเลยอะ โคตรถูกนะครับผม แล้วก็มีออฟไปให้ลุ้นด้วยนะครับ ก็ไปจัดกันได้นะ ไปจัดกันได้นะครับสำหรับออฟ สวยนะ ออฟสวยก็มีตัดนะครับผมค่าผ่านทางเมืองคืนเมืองคูณคืนค่าก่อสร้างนะครับ อีกอันนึงอะไรว่าลืมช่างมันนะครับผมตามนั้นนะฮะใครที่อยากจัดก็ไปจัดกันได้นะครับผมโอเคครับผมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากช่องเทพเก็บเอาไว้ด้วยละกันนะครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า